เจ้าหน้าที่ยังคงปิดกั้นไม่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นเข้าไปบริเวณภายในซอยปัตตานีรามาระหว่างสถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานีกับ ที เค Park อุทยานการเรียนรู้จังหวัดปัตตานีถนนปัตตานีภิรมย์อำเภอเมืองปัตตานีค่ะเพื่อที่รอชุดกู้ภัยและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเข้านำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บหกนายนะคะในจำนวนนี้ก็คืออส.บุญเลิศแสงสุวรรณได้รับบาดเจ็บจากการแน่นหน้าอกอส.พานุวัฒน์ใหม่รักษาถูกสะเก็ดบริเวณที่ขาขวาและอส.บันเทิงนวลมิ่งถูกสะเก็ดระเบิดที่ขาขวาทั้งหมดก็เป็นเจ้าหน้าที่อส.สังกัดกองร้อยอส.เมืองปัตตานีเพื่อป้องกันเหตุระเบิดลูกที่สองค่ะการสอบสวนก็ทราบว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเจ้าหน้าที่ทั้งสามฝ่ายทั้งตำรวจอส.แล้วก็ฝ่ายปกครองจำนวนสามสิบนายเตรียมตัวเพื่อที่จะทำการปล่อยแถวสายตรวจค่ะด้านหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานีซึ่งก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่กันเป็นเป็นปกติประจำทุกวันนะคะขณะที่รอการเข้าแถวอยู่นั้นเจ้าหน้าที่บางส่วนค่ะก็ได้รออยู่ในบริเวณในซอยดังกล่าวที่เป็นจุดเกิดเหตุเพื่อตรวจสอบอุปกรณ์ทั้งอาวุธเครื่องแบบรวมถึงอุปกรณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ เบื้องต้นเชื่อว่าก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่นั้น จะรวมตัวกันเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ได้ลอบนำระเบิดแสวงเครื่องบรรจุไว้ในรถจักรยานยนต์ค่ะแล้วก็นำรถจักรยานยนต์คันนั้นไปจอดในซอยซึ่งอยู่ระหว่างโรงพักเมืองปัตตานีกับ ที เค Park จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ได้ขึ้นรถจักรยานยนต์อีกคันแล้วก็หลบหนีไปเพื่อซุ่มดูนะคะเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงและเจ้าหน้าที่บางส่วนก็ได้มาอยู่บริเวณรถจักรยานยนต์คันที่เกิดเหตุผู้ก่อเหตุจึงได้กดชนวนระเบิดค่ะสะเก็ดระเบิดก็ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นได้รับบาดเจ็บ ส่วนชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงต่างก็ตกใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวก็รีบออกจากบ้านทันทีส่วนสาเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่เพื่อต้องการทำร้ายเจ้าหน้าที่แล้วก็สร้างสถานการณ์ค่ะ